สบายดี
สบายดี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
น้องใหม่
กินมายังน้องเหมย
กาแฟ
กินกาแฟ
อืมกินกาแฟ
กินกาแฟเนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> กาแฟก็แซ่บบ่
อืม
<laughs> มื้อนี้ได้เมื่อบ้านแล้วเนาะ
อืม
แม่นบ่
อืม
มื้อนี้ก็วันเสาร์แล้วเด้ที่จริงว่ามื้อมื้อวานนี่แหละว่าสิเมื่อนะ แต่บ่ได้เมื่อ เมื่อมื้อนี้ถ้ามื้อนี้บ่เมื่อก็มื้ออื่น <laughs> มื้อนี้แหละเมื่อแหละพี่น้อง สิมาถ่ายคลิปกับลูกน้อยหนึ่งเนาะ แต่ลูกชายยังนอนอยู่ในห้องคือเก่า <laughs> อักตุดคือบ่ลูก
โอ้โหมันแหละ
หึ เบิ่งดูสิวมันดีแล้วบ่ทาครีมมันยังสิวดี หึ
ทาเซรั่ม
ทาเซรั่ม บ่
กับล้างหน้า
บ่อยู่อยู่น้ำอยู่น้ำปุ๋ยหั่นอันอาบน้ำยามแลงอาบน้ำน้ำอุ่นน้ำน้ำเย็น
น้ำอุ่น น้ำร้อน
น้ำอุ่นน้ำร้อน
อืม
น้ำร้อนหั่นต้มเอาแม่นบ่
อืม
ต้มเอา
แม่น
มีมีฟืนมีหยังอยู่บ่
มี
ไปหาเอาเองหรือว่าซื้อเอาฟืน
ไปอันเอาของอา
ฮะ
อันฟืนที่ ที่เขาเฮ็ด
เฮ็ด
เฮือนหั่นน่ะ
บ่ เขาเฮ็ดเรือนแล้วก็เอามาเอามาดัง เขาอ่าเพิ่นบ่ว่าให้บ่
โอ้โห
หึ
บ่รู้
<laughs> ไปลักของเพิ่นมาดังเลย บ่ย้านเพิ่นว่าบ่ นี่เตรียมเครื่องเมื่อละ เตรียมเครื่องเตรียมของเตรียมเครื่องได้สองมื้อสามมื้อละอันนี้ก็ลูกชายตุ๊ดสบายดีเด้อ
สบายดี
สิเมื่อบ้านแล้วบัดนี้ เครื่องเอาเบิดแล้วติ เตรียมเครื่องสองมื้อสามมื้อละ <laughs> มื้อแรกก็ว่าสิอันไปนำรถคิวก็คือว่าแหละมันอ่า รถมัน ออกสายก็บ่รู้ว่า รถมันอ่ามีคนไปนำบ่ <laughs> ถ้ามันไปผู้เดียวสองคนมันก็ย้านเนาะ อ่ะ เบิ่งกระเป๋ามีจักหน่วยสองหน่วย ของอีเหมยสองหน่วยบ่กระเป๋า มาเฮ็ดกับข้าวต่อพี่น้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมาคิดว่าสิมารับลูกแล้วก็นี่ บ่แม่น โทรตั้งแต่หกโมงพู้นน่ะ จนฮอด เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันฮอดไสเทื่อ เฮามาผัดบังมะระ ฝีมือน้องเหมย ฟ้าโทรไฟแรงๆทุกคน บ้านๆอีหลี ครัวรกๆรกๆเบิ่งหน้าเด้ <laughs> อ่าหน้าถูกแสงแสงแดดเนาะหน้าถูกแสงแดด เพิ่นมักมากเลยอันนี้หมากอันนี้หมากมะระหมากขมหั้นนะเอามาผัดใส่ไข่ป๊าดโตแซ่บคักแซ่บแน่ถูกใจคักมีไข่สองหน่วยเหลือสองหน่วยไข่เดี๋ยวเมื่อวานเมื่อคืนนี้บักตุ๊ดเอ่อเอ่อลูกชายหันฮอดสิบเอ็ดโมงห้าทุ่มหั้นเนาะห้าทุ่มเพิ่นหิวข้าวท้องท้องกึดก๊อดกึดก๊อดแล้วว่าทอดไข่กินหน่วยหนึ่งเหลือสองหน่วยสิเอามาผัดใส่อันนี้ล่ะ กินข้าวก่อนเนาะมื้อนี้ลูกก็คงสิได้เมือแล้วล่ะมื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อวันเสาร์แล้วมื้ออื่นก็วันอาทิตย์แล้วเนาะที่แรกก็ว่าสิเมือตั้งแต่พู้นหั้นล่ะวันพุธหั้นล่ะ วันพุธแล้วก็บ่มีรถก็บ่ได้เมือวันพฤหัสวันพุธหั้นล่ะบ่ได้เมือบ่มีรถบ่มีไผมารับก็เลยท่ามื้อนี้จนฮอดมื้อนี้เนาะอ่ะเรามาเบิ่งกันเมยน้ำมันบ่แม่นน้อยบ่น้ำมัน
บ่บ่น้อย
บ่น้อยว่าเอ้ามันใส่ไข่แล้วมันน้อยเด้
ช่างมัน
เชื่อโลดเออเบิ่งไฟแรงๆอ่านั่นแหละให้มีน้ำมันถ้ามันบ่มีน้ำมันมันสิติดหม้ออืมย้านบ่กินน้ำมันว่าซั่นโอ๊ยเนาะมืดๆแด่เนาะพี่น้องย้อนแสง เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิอั่นไปเบิ่งไปสวนไปเบิ่งหมูเนาะสิมาเฮ็ดพิธีเนาะพิธีอ่าศาสนาเนาะเดี๋ยวมินตาสิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะฮอดมื้อเฮ็ดหั้นเนาะเมยซิมเบิ่งดูไข่สุกแล้วบ่ว่ามีเกลือแป้งนัวแล้วไป อันนี้เรามาอุ่นอันหมักถั่วที่เมื่อคืนอันมาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อน้องเมยกินข้าวแล้วน้องเมยกินข้าว
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวแล้วก็สิเตรียมเมือละพี่น้องสิได้อยู่คนเดียวละบัดนี้ ผัดหมักละหมักมะระใส่ไข่กับน้องเหมยน้องเหมยกินข้าวแซ่บบ่มื้อเช้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> มื้อนี้มินตาสิมาตอบคอมเมนต์เนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งรักลูกเป็นห่วงลูกประเทศไหนหนีลูกไปมีผัวอยู่ไทยแล้วกลับมาทับถมฝ่ายผัวเก่า แทนที่ตัวเองจะอยู่ลาวดูแลลูกเป็นที่พึ่งทางกายใจให้ลูกแต่ก็ ไม่ทำตัวเองยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปพูดอะไรให้ผัวเก่าเออนี่มินตาสิบอกให้ อันนี้ก็คือคลิปเมื่อวานนี่แหละ เจ้าหัก อ่า ฟังคลิปมินตาอธิบาย เจ้าฟังบ่เบิด เบิ่งคลิปบ่เบิด เออ เจ้าเบิ่งคลิปบ่เบิด อยู่ลาว อยู่ลาวน่ะ มันก็อยู่ได้อยู่ แล้วเราอยู่แล้วเราสิเอาอิหยังกิน ปากท้องมี เงินเดือนมันก็ถูก มันบ่พอกิน มันบ่พอกิน ก็ญ้อนมันบ่พอกินหั้นแหละจั่งออกนอกประเทศน่ะ พนักงานอิหยังเพิ่นก็ออกแล้ว บางส่วนเพิ่นก็ออกพนักงาน เป็น อ่า ทหารอิหยังเพิ่นก็ออก ครูอิหยังเพิ่นก็ออก พู้นเพิ่นไปนอกประเทศพู้นน่ะ ประเทศเกาหลีพู้นน่ะ อยู่ลาวเงินเดือนพัน ไปประเทศอื่นมันเงินเดือนหมื่น เงินเดือนแสน มื้อวานนี้เว้าแล้ว เว้าแล้วก็ยังมาคอมเมนต์อันเก่าอยู่ อันนี้มินตาเว้าเฉพาะคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้เนาะทุกคน บ่ได้ว่าให้หมดทุกคนเด้อ คนที่คอมเมนต์ดีๆ เว้าดีๆก็มี คนที่คอมเมนต์บ่ดีเว้าให้เรากระทบจิตใจเราก็มีเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเป็นคนไทยคนลาวก็แล้วแต่เนาะ เป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ที่มินตาอ่านไปเมื่อกี้หั้นเนาะ ก็เป็นคลิปมื้อวานนี่ล่ะ มินตาก็อธิบายให้ฟังเบิดแล้วเนาะ ก็ยังดึงคำเก่าคำเว้าอันเก่ามาเว้าอยู่ให้ อ่า ดูแลลูกอยู่ลาว อืม ถ้าเรา ถ้ารวยข้อยรวยน่ะข้อยบ่ไปดอก ข้อยสิดูแลลูกนั่นแหละ บ่มีไผสิถิ้มลูกไปดอก บ่มีไผสิอยากห่างเหินลูกดอก ก็ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละ เออ สิบอกให้ จึงออกไปนอกประเทศ ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อันนี้ข้อยมินตาก็ขอเว้าส่ำนี้แหละ แล้วก็มันมีหลายหลายคอมเมนต์ ถ้าบ่มาคอมเมนต์ช่องมินตาแล้วก็ไปคอมเมนต์อยู่ช่องอันพ่อใหญ่สำริดหั้น มีอีกผู้หนึ่งล่ะ <coughs> ถามว่าอั่นแม่หม้ายลูกสอง อ่า เลิกกันแล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้ก็มี ทั้งสองช่องของเฮานี่ล่ะ บ่คอมเมนต์มาช่องมินตาแล้วก็ไปช่องพ่อใหญ่สำริด สองช่องนี่หั้นล่ะ คนที่คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเฮาก็มี แล้วก็คนที่คอมเมนต์มาเฮ็ดให้เฮาจิตใจกระทบ มันก็มีคือกันเนาะ ก็คือว่าแหละ แต่ละคนแต่ละมุมมองความคิดแต่ละคนมันบ่คือกันมันแตกต่างกันก็คือจั่งซี้คือว่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง อ่า แล้วก็ แล้วก็คลิปก่อนๆที่อ่า มินตา มินตาถึงพูดเรื่องผัวเก่าอีหยังนั่นล่ะ เออ คลิปนั้น เพิ่นว่าหนุ่มไทยควรระวังผู้หญิงลาว ที่จริงคลิปนั้นน่ะ มินตาบ่แม่นว่าผิดกับพ่อใหญ่สำริดเด้อสิบอกให้ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ คนที่เบิ่ง คนที่เก่า เอฟ ซี เก่าเขาก็คงจะรู้แล้วล่ะ เออ ที่มินตามานี่ มาหาลูก บ่แม่นว่าผิดกันกับผัวไทย ผัวเฒ่าไทยเนาะเพิ่นว่าเนาะ เออ มีมีคอมเมนต์หนึ่งจั่งซั้น แต่ว่าคอมเมนต์นี้ หนุ่มไทยควรระวังผู้หญิงลาว เออ เพิ่นก็สิคิดว่า อ่า มินตานี่เลิกกับพ่อใหญ่สำริด คุยเว้าเรื่องพ่อใหญ่สำริดเนาะ เออ คนเฮาซุมื้อนี้นะ ถ้าครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ บ่มีไผอยากร้าง อยากปะ แทนที่เออ เฮามีลูก อยู่นำกันจนกว่าสิบกว่าปีแล้ว ลูกจนใหญ่เบิดแล้ว ก็ญ้อนความบ่เข้าใจกันหั้นล่ะ เราจั่งเลิกรากัน เออ ก็มีหลายหลายคนที่ อั่น ที่เพิ่นเว้า ชาวบ้านเพิ่นเว้าหั้นล่ะ เออ ลูกมันก็ใหญ่แล้ว ถ้าสมมุติ อั่น พ่อแม่เลิกรากันก็เป็นตาดูโตนลูกมันก็แม่นอยู่อันนี้เนาะ อันนี้มินตาเว้าซื่อซื่อดอก มันก็แม่นอยู่ ถ้าเราอยู่นำกัน เข้าใจกัน เชื่อมั่นใจกัน บ่นอกใจกัน มันก็อยู่ อยู่ได้โดน แล้วก็ มันก็มีหลายหลายส่วนเนาะ บางเทื่อบางครั้ง เอ่อ เขาปั้นมาให้เราเป็นเนื้อคู่ เขามาให้ ให้เรา อ่า ใช้ชีวิตร่วมกันได้ส่ำนี้ส่ำนั้น เออ แล้วก็มันก็มีเนาะ ที่เพิ่นว่าอิหยังเกาะ จากกันด้วยวาสนา เอ่อ กลับมาด้วย อ่า พรหมลิขิตอิหยังนี่แหละ อันนี้มินตาก็เว้าบ่ค่อยคล่องปานใด บ่ค่อยเก่งเนาะ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> คำนี้เนาะ ถ้าเว้าบ่ถูกก็แสดงความคิดเห็นมาให้มินตาแหน่เนาะ อืม มันมีหลายที่สุดพี่น้อง เออ คือเพิ่นว่าแหละ ผู้ดี ผู้ ผู้ดราม่าก็มี ผู้ ผู้ที่เว้าดี คอมเมนต์ดีดี ให้กำลังใจเราก็มีเนาะพี่น้อง เออ อันนี้เขาเจ้าก็สี สีข้าวอยู่แถวแถวบ้านนี่ ส่วนมินตาก็อยู่หลังบ้านนี่เนาะ ก็ได้ถ่ายคลิปนำลูกหน่อยนึงเนาะ อ่า แต่ได้อยู่นำลูกแต่ส่ำนี้แหละ มื้อนี้ก็วันเสาร์แล้ว มื้ออื่นก็วันอาทิตย์เนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณซุผู้ซุคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่คนที่มาดราม่ามาคอมเมนต์แนวบ่ดีกระทบจิตใจของเฮาก็มีเนาะ ทั้งสองช่องของเฮาเนาะพี่น้อง เออ ลูกก็อยู่ในเรือนนี่ล่ะ ยังบ่ทันไปเทื่อดอก คันเพิ่นไปเพิ่นก็สิมาบอกแม่ดอกเนาะ มื้อนี้ก็วันเสาร์แล้ว มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ ที่จริงเนี่ยก็ว่าสิเมือวันพุธวันพฤหัสหั้นล่ะ แล้วมันบ่มีรถเนาะ สิได้เมือเป็นจั่งใดคิดฮอดแม่อยู่บ่ที่ที่ลูกอันอยู่อยู่บ้านน่ะ
เออ
นะ
คิดฮอด
คิดฮอดอยู่บ่
อืม
หึ
อืม
อันคือคือจั่งอันพอเวลาอันลูกมาหาแม่น่ะพ่อบ่ให้มาน่ะมันเป็นจั่งใดรู้สึกรู้สึกมันเป็นจั่งใดความรู้สึกของลูกมันเป็นจั่งใดที่อันพ่อบ่ให้มาน่ะพ่อให้มาบ่มาหลายมื้อหั้นน่ะหึบ่เอาอันมือลงแหน่ <coughs> คิดฮอดอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึคิดฮอดอยู่บ่
ฮอด
หึ
อืม
หึ
เออ
ตอนนี้จักโมงละบ่จักโมงแล้ว
เก้าโมง
ลู ลูกชายบ่ยอมมา
เก้าโมงยัง
เก้าโมงยังบ่ลูกชายบ่ยอมมาเข้ากล้องจักเทื่อ
สิบนาที อืม
เนาะ
อืม
บักตุดบ่มาเข้ากล้องแต่แต่แต่อยากได้เงินเนาะ
เออ
เอามือลงบ่ต้องบังหน้าให้มันแดดส่องหน้าโลด ถ้าเราถ่ายถ่ายหันหน้าไปทางนั้นมันก็มันก็ย้อนแสงนะ
อืม
เอ้าคันว่าคิดฮอดแม่แล้วก็กอดเบิ่งดู คิดฮอดแม่แล้วก็กอดเบิ่งดูคิดฮอดอีหลีบ่หึบ่
อืม
อย่าซื้อให้เด้บัดนี้
อืม
ได้ยินบ่
อืม
บ่ต้องให้เด้อ
อืม
บักตุดบ่มาบักตุดบ่มา บักตุดบ่มาเข้ากล้องจักเทื่อบ่เวลาถ่ายถ่ายอันถ่ายคลิปน่ะ มันก็หลบกล้องมุมกล้องตลอด <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มื้อนี้ก็ได้ถ่ายคลิปกับลูกเป็นคลิปอ่าคลิป คลิปสุดท้าย สุดท้ายคลิปนี้ซื่อๆบ่แม่นอ่าสุดท้ายนั่นเด้เออที่ได้อยู่นำลูกห้ามื้อบ่บ่ฮอดอาทิตย์ดอก พอดีอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันเสาร์เนาะ
อืม
แม่นบ่
อืมแม่น
พอดีอาทิตย์เนาะ
แม่น
มื้อนี้วันเสาร์เออพอดีอาทิตย์หนึ่งเนาะพอดีมื้อนั้นมาก็วันวันเสาร์คือกันมื้อนี้ก็วันเสาร์พอดีอาทิตย์หนึ่งเต็มอาทิตย์หนึ่งเนาะมื้อนี้ก็สิได้เมือบ้านละมื้ออื่นวันวันอาทิตย์มื้อฮื้อแล้วก็เข้าโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องอ่าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินตาเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งในเนาะยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามแหน่เป็นกำลังใจให้เฮาเนาะอ่ามื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้ก็คงลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย